วันที่ 12 นี้นะครับพวกเราจะไปงานนาฏราชนะครับผมไปร่วมเดินพรมแดงแล้วก็ประกาศรางวัลนะครับรางวัลเราอยู่รางวัลที่2นะของละครนะครับรอติดตามว่าเป็นรางวัลอะไรนะครับ
ระวังนำชาย
ออกทีวีประมาณ 2 นาทีไม่ถึงประมาณ1 นาทีครึ่งนะครับรอดูเราแล้วกันนะครับ แล้วก็เสร็จงานประกาศเสร็จเราก็กลับเลย นะครับ ใครไปเชื่อว่าหลายๆคนคงมีไปแหละไม่รู้ว่าดาราเยอะไหมนะครับน่าจะเยอะอ่ะมากันประมาณ ครึ่งวงการ
เราดูในไลฟ์นะคะหนูว่าเขาน่าจะมีไลฟ์
เขามีถ่ายทอดสดเลยเขาไม่ได้ไลฟ์เลยไลฟ์ด้วยใช่เขาน่าจะมี Facebook Live
เขามีทุกอย่าง
มี YouTube Live แล้วก็ช่องวันละช่องวันถ่ายทอดสด มันเริ่มเดินประมาณทุ่มหนึ่งมั้งประกาศเราไม่รู้กี่โมงนะของเราอะ
เดี๋ยว
น่าจะนานอยู่กว่าจะถึงเรา แล้วรอดูนะครับรอดูถือว่าเราบอกแล้วนะครับก็ฝากไป
ถือว่าเราบอกแล้ว
บอก ใช่ใช่เกือบลืมแน่ งานคู่นี่แหละครับงานคู่เกือบลืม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 